ปลาดุกไก่กับ อ่าต้มต้มใส่ขมิ้นปักใต้บ้านเราครับผม นี่ครับ ปลาดุกไก่ ต้มต้มใส่ขมิ้นบ้านเราครับผม อ่า เดี๋ยวเราเทเทน้ำขมิ้นใส่ก่อนครับ น้ำขมิ้นอ่าเรื่องเรื่องเรื่องกับปักใต้บ้านเราครับ อืม สำหรับคนที่สำหรับคนที่กล้ามาดูแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมได้มีกำลังใจแต่งคลิปออกมาเรื่อยๆครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม มา ลองกันดูครับอันดับอันดับแรกจิ้มน้ำก่อน น้ำนี้มันจะออกรสชาติอ้อมขมิ้นเปรี้ยวๆหน่อยๆครับเพราะมันเป็นต้มต้มขมิ้นต้มต้มปักใต้บ้านเรา ป้านป้านป้าน ไม่ต้องไม่ต้องใช้เลยมากับมากับผมมีแต่น้ำปลา แป้งว่านแล้วก็เกลือนะครับ มาลองกันดูที่ใกล้มันก่อน อ่า นี่ครับผมใกล้ใกล้นี่ อืม ผมใกล้ไปดูกับแน่นๆเลยนี่ใกล้มันแน่นๆเลย เราจับมันแล้วกึบกึบมันมัน นี่ครับ วันนี้ครับ กับบรรยากาศบ้านบ้านยามเย็นวันนี้ครับ มากับมา ราตอง ราตองเป็นต้นที่ร้อยที่ติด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 ทุกกับผมแต่ว่าเป็นการย่างอะไรนะ อืม ตามด้วยน้ำเปรี้ยวๆ ตามด้วยพริกสดลูกโดด รสจัด ครับตัวนี้ก็มีการเมื่อเดิมกับปลาก็ปลาตามมันดอมมีไก่ขมิ้น ใบกรูดพริกสดแล้วก็ เปลือกลูกน้องไปให้มันเปรี้ยวๆ เกิดความตามมันดอมก็ก็เรียกว่าต้มต้มนะครับ ก็เรียกว่าเรียกว่าเมนูต้มต้ม นี่ครับเนื้อเก้าเก้า อืม เนื้อเก้าเก้าชิ้นใหญ่ๆ หรือบางทีก็เรียกว่า ต้มต้มหรือบางทีก็เรียกว่า ต้มเป็ดก็ได้ครับผมมันก็อยากได้ต่างต่างต่างร่องแบบ แต่แต่แต่ต้นมังจะจ่ายเป็นต้มต้มอ่า เป็นจำพวกปลาซิวเสียหมากว่าครับแต่ผมมาจ่ายทำจำปลาดุกมันทำเต้น มากลับมา กับเนื้อเก้าเก้าอวบอวบ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน อ่า อันนี้มีเซ็ตมันเล็กน้อยครับ อันนี้ก็เป็นปลาดุกที่เขาเลี้ยงที่บ่อกลางบ้านครับผมแบบอ่าผมไปซื้อมาคือคือไม่ได้ไปหามาจากกล้องเพราะตอนนี้มันก็ น้ำหมักไม่ได้ไม่ได้ตรงเบ็ดไม่ได้จากเได้เลยครับก็เลยเนี่ยไปไปซื้อมาก่อน มาตัวนี้ครับ มันลองใกล้มันว่าใกล้กับหน้าโตมันร้อย อืม ใกล้กับส่วนหน้าตรง นี่ครับตัวหยดตัวหยด ตัวหยดว่าเพื่อนแล้ว อืม นี่ครับ อันนี้เลย เดี๋ยวเราต้องกินไข่มันก่อนครับมันมันกรึบกรึบ อืม นี่ครับไข่พวงเติบๆ อ่าแต่เก่งก็มันด้วยเดี๋ยว มา อันนี้ต้นดาวตองนั่น แต่เก่งต้มเก่งกวนได้เปี้ยครับเก่งเตะกระรวยปลาดุกบานบานเราปัดเป็ดกระรวย เพื่อไว้ตำจำปลาดุกคู่กระรวยกับผมปลาดุกกันนะ จำได้ไล่เมนู ปลาดุกนาดด้วยเนื้อนาดแกงเนื้อ ไส้นี้กำลังพอดีกับนาดยางเลยครับ หรือว่า ถ้าไม่นี่ก็กรุบกิมินแล้วก็ย่างทั้งตัวเลยก็รู้กัน เดี๋ยวมาลองแดดต้นร่วมว่า ต้นว่าการนาดกดนะ นี่ครับต้นร่วมก่อนต้นร่วมต้นว่าการนาดก่อนนะครับด้วยมันด้วยกันนะ มันก็มากินนี้แล้ว อืม กับผมคนนึงครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม ที่มีให้มาเสมอมาครับ จนผม ได้มีจัดผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปออกมาเรื่อยๆครับผม เร่งเร่งมากไม่ก็แข็งครับ แล้วก็พยายามสื่อสารให้ได้ เข้าใจกัน น้ำต้มเปรี้ยวๆใส่ใส่ขมิ้นบ้านเรา กับปลาดุกต้ม ขมิ้นต้มต้ม กับบรรยากาศวันเย็นๆวันนี้ครับวันนี้ดูได้ว่าก้นตำตาเกือบ เกือบเกือบพ้นเลยว่ะ วันนี้ก็อยู่ในต้นปาล์มป้มที่หลังบ้านครับที่ผมปลูกเอง กำลังจะได้พ้นไปเรื่อยแล้วครับร่องปีเลือดอ่ะ กับผมนะครับคลิปนี้กับผมคนนึงครับขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาจากผมด้วยนะครับผม ได้มีกำลังใจตามคลิปออกมาเรื่อยๆครับผม ขอบคุณมากครับผม ในคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับ